สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารในส่วนของตัว CarX Street กันนั่นเองท่านผู้ชมครับในส่วนของวันที่เปิดให้บริการนะครับผมก็เคยแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือในส่วนของในเดือนกันยายนหรือว่าเดือนหน้าเนาะส่วนวันที่เปิดให้บริการคิดว่าน่าจะประมาณวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กันยานะครับอันนี้เป็นการคาดเดาจากทางผมเองนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเรามาดูที่ทางแฟนเพจนะครับเขาเพิ่งอัปเดตในส่วนของตัวโพสต์ล่าสุดเลยนะครับประมาณ6โมง29นะครับหรือ6โมงครึ่งนั่นเองท่านผู้ชมครับก็คือให้ทำการโหวตเนาะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์รถหรือเปล่าหรือว่าเลือกรถนะครับให้เรามาตรงนี้ท่านผู้ชมครับ นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะสำหรับตรงนี้นะครับอันนี้เขาให้เลือกรถที่เราชอบนะครับรถก็จะมีอยู่ทั้งหมด3คันเนาะเดี๋ยวเราไปดูรถแต่ละคันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นสปอยเลอร์รถของแต่ละคันหรือว่า รถแต่ละคันที่จะนำเข้ามาในตอนที่เปิดให้บริการนั่นเองท่านผู้ชมครับเพราะว่าตรงนี้เขาถามรถที่ชอบเนาะรถคันแรกก็จะเป็นตัวคันนี้นะครับโลตัสนะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ อุ้ยแม่งหรูอ่ะ อย่างเจ๋งเลยนะครับสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับ แจ่มมากๆเลยเนาะรถคันที่2นะครับคาซิเมโร่เหรอ1972นะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันว่าจะเป็นรถจังไดท่านผู้ชมครับว้าวโคตรคลาสสิกเลยนะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชม ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็คันสุดท้ายก็จะเป็น Honda นั่นเองท่านผู้ชมครับที่เขาจะให้เลือกเนาะเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจอะว่าเขาให้ตัวสปอยเลอร์รถหรือเปล่านะครับ เนี่ยอย่างเช่นสปอยเลอร์ของคันนี้ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้เป็นชุดแต่งอะไรแบบนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเขาเขียนตรงเนี้ยเขาถามถึงรถที่เราชอบนะครับก็โหวตไปเนาะ ส่วนตัวผมชอบ คันที่2นะครับแล้วก็กดส่งนะครับอันนี้เป็นการโหวตแบบง่ายๆแบบนิดเดียวไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับก็ช่วยผู้พัฒนาเขาหน่อยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมตัวนี้เนาะเอาเป็นว่าวันนี้น่าจะมีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามเดือนหน้ากันได้เลยนะครับถ้าเกมเปิดให้บริการเดี๋ยวลงคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ